ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว มังงะนะครับ หลังอ่านจบเนาะ แต่ว่าจะเป็นเล่ม3นะครับ เนื่องจากเล่ม1เล่ม2เนี่ยเคยรีวิวไปแล้วนะ เดี๋ยวจะโพสต์ ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ อ่ะก็ชื่อเรื่องมังงะนี้นะครับ ขอให้รักเราได้มีความสุขนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้รีวิวเล่ม1เล่ม2ไปเนี่ย ที่บอกว่าซื้อเพราะปกนะครับ แล้วมันสนุกมากต้องบอกก่อนว่าแม่งสนุกมาก คือแบบ มันเหมือนเรื่องยังไม่มีอะไรนะ แต่มันมีอะไรทุกตอนเลยอะคือแบบมันดีเล่ม3เนี่ย คือตอนจบเล่ม2เนี่ยคือแบบอยากจะซื้อเล่ม3ต่อเลย แต่ว่า มันยังไม่ออก ทีนี้เล่ม3มันออกเนี่ย phoenix อะสำนักพิมพ์นะครับเขา pre-order แบบเซต limited เนาะแต่ตอนนั้นพูดจากใจเลยคือผมไม่มีตังค์ ก็เลยไม่ได้ pre นะ คือเขาจะแถม clear card อะไรพวกนี้ด้วยนะครับแต่ต้องบอกตามตรงคือราคามันแรงพอสมควรนะครับ ก็เลยไม่ได้ซื้อเนาะอ่ะก่อนจะรีวิวนะครับ ก็จะให้ดูรูปปกนะ กระดาษหน้าปกเขาเป็นกระดาษด้านนะครับ คล้ายๆ100 ปอนด์นะ แต่ไม่ใช่นะแต่มันก็เรียก100 ปอนด์ก็ได้แหละ แล้วก็ ด้วยความขาวเดี๋ยวผมจะไปห่อปกเหมือนกันนะครับเพราะกลัวมันดำแต่ดูดิลายเส้นการลงสีคือแม่งเนียนกริบ เจ๋งมากนะครับเป็นเรื่องที่แบบผมยอมเรื่องลายเส้นนะแล้วก็ครับไอ้ที่มันแรงขึ้นมาก็คือนี่ครับ ทุกคนดูดิราคา จาก145มันกลายเป็น165นั่นขึ้นมันขึ้นมา20 บาทนะ ผมก็คิดในใจว่าเฮ้ยมันขึ้นเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย20 บาท บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่เยอะนะแต่มันเยอะนะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราซื้อหลายๆเล่มอ่ะ5เล่มก็100แล้วนะ ถูกไหม มันก็ <laughs> ราคามันเฟ้อมากนะครับตอนนี้ก็อยากจะ เป็นกระบอกเสียงกระบอกหนึ่งนะครับว่าราคามันแรงไปไหมอ่ะ มันเฟ้อมากเลยนะไม่รู้ว่าต้นทุนมันอะไรขนาดไหนนะแต่ผมว่ามันเริ่มโอเวอร์เกินแหละ นะครับแต่คุณภาพต้องบอกก่อน phoenix นี่ผมชื่นชมคุณภาพเขานะเขาเจ๋งจริงนะครับ หน้าปกนี่ก็คือละเอียดคือการพิมพ์สีการ รวมเล่มการเย็บเล่มคือผมชื่นชม phoenix มากนะครับแต่ติดแค่ราคาอย่างเดียวอะไม่งั้นนะผมคงได้มีโอกาสอ่านได้อีกหลายเล่ม นะอ่ะเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวสั้นๆนะครับก็เนื้อหาต่อจากเล่ม2เลยนะครับก็ ความ peak เนี่ย ของเปิดมาคือ peak แบบ peak สุดๆแล้วมันก็จะมีช่วงกลางเล่มที่มัน down แล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะต่อได้แล้วนะ มันเหมือนแบบ มันน่าจะจบได้แล้วแต่มันก็ยังมีจุดที่ทำให้แบบเฮ้ยสนุกอะขึ้นมานะมันเป็นเรื่องของความรักของพระเอกกับนางเอกเนาะแต่มันไม่ใช่ความรักแบบทั่วไปอ่ะเนื้อเรื่องอ่ะมันเหมือนจะทำให้สองคนนี้เป็นคนปกตินะ แต่ในเนื้อหาที่เคยรีวิวไปแล้วคือมันจะมีพลังพิเศษ ขึ้นมาซึ่งมันอยู่ดีมันกลายเป็นแฟนตาซีขึ้นมาแบบมันเซอร์ไพรส์ในหลายๆอย่างนะแล้วเรื่องนี้ก็ทำให้เซอร์ไพรส์ช่วงท้ายๆเล่มอ่ะมันมีหลายอย่างที่เซอร์ไพรส์มากแล้วก็ คลายปมไปเรื่องนึงก็ขมวดปมอีกจุดหนึ่งซึ่งเฮ้ยมันเจ๋งมากต้องยอมรับว่ามัน ในเรื่องนี้มากจนทำให้ตอนนี้ผมอยากจะซื้อ light novel มาอ่านนะแต่ต้องบอกก่อนกลัวไม่มีเวลาอ่าน ก็เลยไม่ได้ซื้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในหน่อยแล้วกันนะครับขอไม่ spoil เยอะแน่นะครับก็อันนี้หน้าสีด้านในนะ ลายเส้นสวยมากต้องยอมรับว่าลายเส้นสวยมากแล้วก็เดี๋ยวผมกลัวเปิดไปแล้วมัน spoil อะไรเงี้ยนะก็เลยเดี๋ยวขออนุญาต ประมาณนี้ลายเส้นนี่คือมัน ก็ไม่ใช่ลายเส้นผู้หญิงนะ แต่ว่ามันสนุกอะ ต้องยอมรับว่ามันสนุกมาก มันมีฉากแบบ ไม่คาดคิดเยอะมากนะจนรู้สึกว่าเฮ้ยผมอวยเรื่องนี้ ต้องบอกก่อนว่าผมอวยเรื่องนี้มากนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ไปซื้ออ่านเนี่ยนะครับราคาแรงไหมแรงมากนะครับ แต่คุ้มนะเพราะว่าเขาใช้กระดาษดีนะครับกิลีดนะครับแล้วก็ตัวปกก็ดูดิเนี่ยอ่ะให้ดูจากคลิปอ่ะก็ตัดสินใจได้แล้วมันทำเขาทำดีมาก ก็อวยสุดๆนะครับแต่ ถ้าใคร อยากจะเป็นกระบอกเสียงผมก็ช่วยแชร์ไปหน่อยนะครับอยากให้ phoenix รู้จริงๆว่าเฮ้ยมันแพงเกินอ่ะผมทำงานอ่ะ เหมือนต้องเอาเงินมาเสียค่าหนังสือแพงมากอันนี้กลายเป็นไม่ได้รีวิวหนังสือนะ <laughs> แต่อยากจะพูดจริงๆว่าเฮ้ยราคามันโอเวอร์มากอ่ะ165ทุกคน จาก145ที่ว่ามันแพงแล้วนะตอนนี้มันโอเวอร์ขึ้นไปอีกอ่ะเพิ่ม20 บาทนี่เกือบข้าวหนึ่งมื้อแล้วนะ ถูกปะ อ่ะ ไอ้นี่เป็นเรื่องเดียวที่ตินะแต่เรื่องอื่นลายเส้นอะไรพวกนี้ดูดิลายเส้นมันคมมากครับ ต้องบอกนี่ ลายเส้นคมละเอียด มากๆเนี่ยนี่ดูนี่ซากปรักหักพังเขาก็วาดละเอียดนะเห็นปะ อ่ะวันนี้ก็มาเป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ยังชื่นชมเล่ม3แม่งนึกว่าจะไม่พีคแล้วนะแม่งพีคมากครับแล้วก็มีขมวดปมเพิ่มเข้ามาอีกจนทำให้แบบ เอาเล่ม4มาเลยได้ไหมครับ <laughs> ถ้าเกิดสมมติใครอ่านแล้วเนี่ยโนเวลแล้วรู้สึกว่ามันสนุกช่วยมาคอมเมนต์ให้ผมหน่อยผมอยากจะดูรีวิวนะมันหารีวิวยากเหมือนกันนะเรื่องเนี้ยแต่มังงะผมอวยนะ มังงะแม่งเจ๋งมาก เจ๋งๆ คุณต้องลองอ่านเล่มหนึ่งดู นะครับอ่ะวันนี้ก็พอนี้นะครับถ้าชอบให้ผมมารีวิวหนังสือแบบนี้อีกก็ฝากกด Like กด Subscribe ให้หน่อยนะครับกดกระดิ่งด้วยก็จะดีมากเลยนะครับจะได้เวลามีคลิปอะไรจะได้มาเปิดดูได้เลยนะวันนี้ก็ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ